สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาพบกันที่ช่องยับแน่สล็อตอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับเกม เจ้าหนูแห่งโชคลาภนะจ๊ะทุกคนขออนุญาตจัดงบกันที่100บาทนะครับไล่เบ็ดที่1บาทนะครับทุกคนครับเนาะ อ่ะมาเราไม่พูดช้าดีเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะทุกคนนะ ไป ไหลกันยาวๆกันก่อนนะจ๊ะทุกคน อ้าว สวยเลย ยังไงอะ ยังไหลเรื่อยๆไปกันก่อนนะทุกคนนะ ส้มมาแล้ว ก็ใครที่ผ่านมาแล้วนะครับทุกคนครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกับช่องเราด้วยนะครับส่วนคำเตือนคลิปนี้นะครับน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีช่องเราไม่แนะนำให้ทำตามอย่างแน่นอนนะครับทุกคนนะ ไหลมายาวๆกันก่อนเด้อจ้ะ สวยๆนะ จะสวยหรือจะพังเนาะ มาดูกันก่อนนะโอ้โห เริ่มเลยจัดไป ยังไงอะ สวย ยังไม่เข้านะยังจะเลื่อนตอนนี้ก็ยังเกลืออยู่นะทุกคนนะ ยังเกลืออยู่นะครับทุกคนครับเนาะ มาเริ่มจะยังไม่มานะกระโดดมาหน่อยกระโดดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหทักทายกันก่อนนะ เกลือมาตั้งเยอะนะ เข้าหน่อยนะเข้าให้หน่อยนะเข้าให้หน่อยนะ มา สวยเลยนะ สวยเลยนะมา เริ่มละเริ่มละ จะไปเงินรางวัลก้อนโตนะครับที่100มาเริ่มจะได้มาแล้วนะทุกคนนะ ขออนุญาตปรับออโต้หมุน50หมุนกันเลยนะคะทุกคนครับมา ไปกันยาวๆกันก่อนนะ 43หมุนแรกเรายังไม่เข้านะ เกือบกระโดดแล้วนะทุกคนนะเกือบกระโดดแล้วนะทุกคนนะเกือบนี่ต้องหัน ต้องพันลิ้นต้องหันเลนไหม นะทุกคน ยาว สวย ยังเกลืออยู่นะก้อนโตยังไม่เข้าเลยนะทุกคนนะ มาให้หน่อยไหม มาให้หน่อยไหม รอก่อนนะ สับจากดูนะคะดูน้ำนะ ยังไงอ่ะยังไงอยู่นะ ยังไงอยู่นะ สวย ได้สักทีนะ จะไปก้อนโต20ก็ถือว่าได้อยู่นะทุกนะ อะไรไปกันก่อนนะทุกคนนะ ยังไง กระโดดกระโดด เกือบแล้วนะ ยังรออยู่นะทุกคนนะ สวย หมุนสุดท้ายนะ ยังไม่ได้เลยเราขออนุญาตปรับเป็นออโต้หมุนเทอร์โบกันหน่อยนะทุกคนนะ ยังจะเกลือแรงอยู่ปะ จะไปที่6 บาทจ้า มา 0.6 กระโดดมา ยังนะยังนะยังนะ มาอีกแล้ว เข้าอีกแล้วมา ยังไม่โดดนะ ก้อนโตยังไม่เข้าอีกนะ อัปเดตก่อนทุกคน2 บาทมาเลย 2 บาทมาเลยนะ ทุน100แบบหวานหวานหอมปากหอมคอไม่รีบไม่อันนี้นะทุกคนนะ ยังไง อ้าว2 บาท สวยไหม กระโดดยังไม่โดดให้เลยโดดให้หน่อยนะ เอามา เอายังไงเอายังไง เอายังไงถั่วมายังจะเกลือแรงอยู่เลย ยังจะเกลือแรงอยู่เลย สวย เริ่มสถานการณ์ตึงเครียดแล้วนะทุกคนเริ่มจะเกลือแล้วเริ่มจะเกลือแรงแล้ว อ้าวยังไงมาได้กู้ชีวิตมาเที่ยว6 บาททุกคน ยังไงอ่ะเกลืออ้าวก้อนโตนั่นมาแล้วจะไปที่เงินรางวัลก้อนโต20นะคะดูนะ มาก้อนโตลั่นใจมาอีดอก จัดไปที่ก้อนโต20นะทุกคน88 บาท ยังนะ ไหลมายาวๆกันก่อนนะทุกคนนะ ยังไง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  มาเริ่มจะหัวร้อนแล้วทุกคนนะ ปรับเบ็ดเลย อ้าว ยังไม่โดดนะ ทุกคน อ้าว12 บาท กลัวจะกระโดดนะทุกคนนะ จัดไป ก้อนโตมาดอกนี้กว่าจะเข้าให้นะทุกคนนะ โอ้โห รอตั้งหลายนาที เรือกลับหมดมา ขออีกขออีก จะเกลืออีกไหมจะเกลืออีกไหม มาได้อยู่ที่20 สวยละ สวยละ กระโดดขึ้นมา ยังไงอะยังไงอะยังไงอยู่กระโดด ขอสักอีก500พอมา ขอสักอีก500พอนะมา ปรับเป็น5เลยนะ จัดไปที่30จ้า เริ่มละ30ด้านมาอีกรอบ ยังไม่โดดนะทุกคนนะ ยังอยู่เลยเอา กลับไปที่เงินรางวัลเมกะที่200นะทุกคนนะ กระโดดมาสักทีกระโดดมาสักทีหน่อยนะกระโดดมาสักทีหน่อยนะ มา เต็มกระดานมาเรื่องละ500ที่ใฝ่ฝัน จะไปที่เงินรางวัลซุปเปอร์500 บาทนะครับโอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับวันนี้นะครับเราก็ค่อนข้างที่จะสถานการณ์ไม่ดีแต่ว่าก็ดึงมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนครับ จากทุน100ก็พุ่งมา ได้กำไรไปที่600 บาทก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะค่าขนมกรุบกริบ สำหรับแบบ ที่เกมเราฝากถอนอยู่ที่100 บาทนะครับทุกคนครับส่วนวันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปแล้วนะครับเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีกิจกรรมดีๆใหม่ๆเราเจอกันอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย